สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแนวหน้า Podcast ที่อัปเดตข่าวสงครามและความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคงจากทั่วทุกมุมโลก ผมคือผู้ดำเนินรายการปกรณ์วุฒิ
และดิฉันไอรินค่ะ วันนี้เราเตรียมข่าวด่วนร้อนแรงจากแนวรบตะวันออก ที่ยูเครนได้ดำเนินปฏิบัติการเชิงลึก โจมตีฐานทัพอากาศที่สำคัญของรัสเซีย ซึ่งตั้งอยู่ในภูมิภาค Voronezh ลึกเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียกว่า 300 กิโลเมตรจากชายแดนค่ะ
เมื่อคืนวันที่ 5 กรกฎาคม 2025 กองทัพยูเครน โดยหน่วยข่าวกรองพิเศษ GUR และหน่วยปฏิบัติการทางอากาศ ได้ดำเนินภารกิจที่มีความแม่นยำสูง โจมตีฐานทัพอากาศ Borisoglebsk ในภูมิภาค Voronezh ของรัสเซีย
ซึ่งฐานทัพแห่งนี้ไม่ใช่แค่ฐานบินธรรมดานะคะ แต่เป็นหนึ่งในศูนย์กลางฝึกบินและซ่อมบำรุงของเครื่องบินรบรุ่นหลักของรัสเซีย เช่น Su-34 Fullback Su-35S Flanker E และยังมี Su-30SM อีกจำนวนหนึ่งที่ประจำการอยู่ด้วยค่ะ
แหล่งข่าวจากสื่อยูเครนและสากลอย่าง AP News Espresso Global และ Kyiv Independent รายงานตรงกันว่า ปฏิบัติการครั้งนี้ใช้โดรนโจมตีระยะไกลแบบพิเศษ บินลึกเข้าไปโดยใช้วิถีที่หลบหลีกเรดาร์ตรวจจับได้ยาก
โดรนที่ใช้ยังไม่ถูกระบุชื่อรุ่นแน่ชัดนะคะ แต่มีความเป็นไปได้ว่าเป็นแบบ UJ-22 หรือ Beaver Drone รุ่นปรับแต่งที่สามารถบินได้ไกลกว่า 800 กิโลเมตร ซึ่งสามารถขนวัตถุระเบิดน้ำหนักเบาแต่แม่นยำสูงเข้าไปถึงเป้าหมายภายในฐานได้ค่ะ
แม้รัสเซียจะยังไม่ยอมรับความเสียหายอย่างเป็นทางการ แต่จากภาพถ่ายดาวเทียมและรายงานท้องถิ่นของรัสเซีย มีรายงานว่าเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ ในพื้นที่ลานจอดเครื่องบิน และมีควันไฟลอยขึ้นติดต่อกันหลายชั่วโมง
ฐานนี้ยังเก็บอาวุธนำวิถีและลูกระเบิดอัจฉริยะไว้จำนวนมาก โดยเฉพาะระเบิดนำวิถี KAB Series ที่ใช้โจมตีในยูเครนตอนใต้ การทำลายครั้งนี้อาจส่งผลให้รัสเซียต้องลดปริมาณการโจมตีทางอากาศลงในช่วงต่อไปค่ะ
หลังจากการโจมตี รัสเซียตอบโต้ด้วยการส่งโดรนลอบเร้น และอาวุธนำวิถีเข้าถล่มเป้าหมายทั่วภาคกลางของยูเครน กว่า 322 ลำ ถูกยิงเข้ามาในเวลาเพียงหนึ่งคืน
แต่ยูเครนก็ไม่ได้นิ่งเฉยค่ะ เพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้รับจากนาโต โดยเฉพาะนาซัมและไอริสทีก็สามารถสกัดได้ถึง 157 ลำ อีกกว่า 130 ลำถูกรบกวนสัญญาณด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของยูเครน
สิ่งที่น่ากลัวสำหรับรัสเซียไม่ใช่แค่การสูญเสียอาวุธหรือเครื่องบินนะครับ แต่คือขีดความสามารถของยูเครน ที่สามารถโจมตีลึกเข้าไปถึง Voronezh ได้ โดยไม่ถูกสกัด
และอย่าลืมนะคะว่า Voronezh ไม่ใช่แนวหน้า แต่อยู่ห่างจากชายแดนยูเครนมากกว่า 300 กิโลเมตร ซึ่งแปลว่าระบบป้องกันของรัสเซียมีช่องโหว่และอาจถูกโจมตีในลักษณะนี้อีกหลายครั้งในอนาคต
นาโตยังไม่ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการในเรื่องนี้ แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าความสำเร็จในการโจมตีครั้งนี้เป็นผลจากการฝึกอบรม และอัปเกรดเทคโนโลยีจากประเทศในยุโรปตะวันออกและสหรัฐ
ขณะเดียวกันในยุโรป มีรายงานว่าเดนมาร์กกำลังจะเริ่มโครงการร่วมผลิตอาวุธกับยูเครนโดยตรง เพื่อให้ยูเครนสามารถผลิตอาวุธภายในยุโรปได้ โดยได้รับเงินสนับสนุนกว่า 5 ล้านดอลลาร์
ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่ายูเครนเริ่มมีความได้เปรียบด้านการวางแผนและเทคโนโลยี และกำลังส่งสัญญาณว่ารัสเซียไม่ปลอดภัยแม้แต่ในแผ่นดินของตัวเอง
คำถามที่โลกกำลังจับตาคือ รัสเซียจะตอบโต้ด้วยอะไรต่อไป และปฏิบัติการต่อไปของยูเครนจะพุ่งเป้าไปที่อะไร นี่คือสงครามที่ไม่มีเส้นแบ่งแนวรบอีกต่อไปค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Podcast แนวหน้ากับเราในวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม แชร์ และอย่าลืมเปิดแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญที่สุดจากสนามรบทั่วโลก
และพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ